สวัสดีครับผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆคุณก็ทำได้สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำ โต๊ะข้างเตียงหรือว่าตู้โชว์นะครับตัวนี้จะสามารถพลิกแพลงทำได้หลายอย่างครับแต่อยากจะให้ดูขั้นตอนการทำนะครับสำหรับตู้ข้างเตียงหรือว่าตู้โชว์ตัวนี้นะครับจะมีระบบล็อกแบบคีย์การ์ดนะครับโดยการใช้คีย์การ์ดตัวนี้สแกนปลดล็อกครับแล้วก็ชั้นซ่อนเนี่ยจะอยู่ข้างใต้ตู้ตัวนี้นะครับแล้วก็มีช่องว่างหนึ่งช่องแล้วก็ ลิ้นชักหนึ่งชั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลดล็อกกันครับถ้าเราเปิดแบบนี้ ไม่สามารถเปิดออกได้นะครับเราต้องสแกนก่อน นี่ครับดึงชั้นซ่อนของเราตรงนี้ออกมาครับแล้วก็ชั้นล่างมีลิ้นชักหนึ่งชั้นกับช่องว่างครับสามารถวางของได้เยอะแยะเลยแล้วก็ชั้นซ่อนของเราเนี่ยก็สามารถใส่สิ่งของได้เยอะมากๆครับโอเคครับเดี๋ยวมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำแบบละเอียดนะครับแล้วก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆดูรับรองว่าทำได้อย่างแน่นอนครับหลังจากที่เราซอยไม้ออกมานะครับชุดแรกนี้นะครับจะมีอยู่ห้าแผ่นนะครับเดี๋ยวเรามาแยกชิ้นส่วนกันดูนะครับ ชิ้นส่วนซ้ายกับชิ้นส่วนขวาครับจะเป็นชิ้นส่วนสำหรับการตั้งครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับส่วนขนาดความกว้างความยาวความสูงเราสามารถกำหนดได้ตามที่เราชอบแล้วก็เห็นสมควรได้เลยครับตัวนี้สามแผ่นนี้นะครับจะเป็นแผ่นที่ตั้งความสูงหกสิบเซนติเมตรครับส่วนสองแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้จะเป็นชั้นซ่อนนะครับเราก็จะติด มาไว้อยู่ช่องกลางช่องบนสุดตรงนี้ครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นชั้น ชั้นแรกนะครับที่เราจะใช้เป็นช่องโล่งๆสำหรับวางของครับแล้วก็ชั้นล่างสุดเดี๋ยวเราจะติดเป็นตัวลิ้นชักเอาไว้เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับสำหรับเก็บสิ่งของให้อยู่ในลิ้นชักเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกอบก่อนนะครับเราจะประกอบซ้ายขวาแล้วก็หลังกันก่อนครับ หลังจากที่เราประกอบตัวโครงแนวตั้งได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาประกอบชั้นครับผม เราก็ใช้ตัวช่วยครับ เราจะมาประกอบชั้นบนก่อนนะครับ ผมก็จะใช้แคมล็อกช่วยนะครับผม ประมาณนี้ บีบล็อกไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมากะ แล้วก็วัดยิงยึดตัวชั้นบนตัวนี้นะครับ ความลึกที่เราอยากได้ ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรต่ำกว่า เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เจ็ดถึงสิบ เซนกำลังพอเหมาะครับผม โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นไม้ที่ผมใช้นะครับ ขนาดหน้ากว้าง แปด เซนติเมตรครับ ผมจะนำมาวางไว้เป็นไกด์นะครับ แบบนี้ ทีนี้ครับเราก็ดันแผ่นไม้ขึ้นนะครับ ให้มันชนที่ขอบได้เลยครับ อ่า เราจะได้รูปร่างในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการทากาว แล้วก็ยิงยึดประกอบได้เลยครับตอนนี้เราก็ยิงแผ่นชั้นบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็มายิงชั้นกลางที่เป็นช่องโล่งๆต่อเลยครับผมโอเคครับ หลังจากที่เราประกอบโครงตู้ชั้นวางของเราได้แบบนี้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ สเต็ปที่สองครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำแผ่นบน เอาไว้เลื่อนเข้าเลื่อนออกที่เป็นชั้นลับนะครับ เราจะทำตัวตรงนี้นะครับ ตัวกรอบข้างเนี่ย ซ้ายขวาหน้าให้ความสูงอยู่ที่ สิบ เซนติเมตร แล้วมันจะไปปิดตรงชั้นนี้พอดีนะครับ ไม่ให้เห็นชั้นตรงนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเรานำเศษไม้ที่เหลืออยู่นะครับทำการตัดซอยให้ได้ สิบ เซนติเมตรครับผมตอนนี้นะครับผมทำการตัดที่หน้ากว้าง สิบ เซนติเมตร แล้วก็ตัดให้ได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ คือตัวนี้ครับผมซ้ายขวาแล้วก็หน้านะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ส่วนแผ่นหน้านะครับ ก็จะทำการปิดมาแบบนี้ครับ มานี่ครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ครับผม ส่วนแผ่นด้านบนนะครับ จะเป็นแผ่นปิดสำหรับเอาไว้วางสิ่งของด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบชุดนี้ก่อน แล้วก็ค่อยตัดแผ่นบน แล้วก็ทำการประกอบชุด แผ่นบนกันต่อครับ หลังจากที่ได้กรอบบนแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับเรามาตัดแผ่นชั้นวางข้างบนสุดนะครับ เราก็นำกรอบบนตัวนี้นะครับ มาทาบครับ พอทาบเสร็จแล้วเราก็ขีดเส้น ขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้จุดที่กำหนดจะตัดแผ่นชั้นบนนะครับ ให้เป็นชั้นวางของข้างบนพอดี เรามาทำการตัดกันต่อครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราได้กรอบนี้แล้วกับแผ่นบนครับ ต่อไปเรามาทำการทากาวแล้วก็ยิงยึดได้เลยครับ อันนี้ก็คือกรอบบนที่เราได้นะครับผม เราก็จะลองมานำวางก่อนครับ โอเค มันก็จะสวมปิดมาในลักษณะนี้นะครับ มันจะปิดชั้นด้านใต้ตรงนี้พอดีเลย สำหรับการเลื่อนออกนะครับ ก็จะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกให้เป็นชั้นซ่อนอยู่บนนี้ครับ โอเคครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาติดตัว รางลิ้นชักนะครับ วิธีการติดรางลิ้นชักตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ ผม ผมก็หาเศษไม้นะครับ ที่มันหน้ากว้างพอดีกับตัวรางลิ้นชักตัวนี้ครับ แล้วก็นำมาทาบ แบบนี้เลยครับ แล้วก็กดไปให้หน้าสัมผัสของ ตัวรางลิ้นชักรางเลื่อนตัวนี้นะครับ มันพอดีครับผม หรือว่าจะเกินมาสักนิดหนึ่งก็ได้เพื่อไม่ให้มันไปติดหรือว่าฟิตจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็ยิงด้วยแม็กลมได้เลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราติดแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองด้านครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการติดรางลิ้นชักนะครับ รางเลื่อนตัวนี้ ผมก็จะนำตัวขอบด้านหน้าตรงนี้นะครับ ให้มันแนบ กับขอบตู้ของเราเลยครับ ทีนี้เราก็กดเอาไว้แน่นๆนะครับ เลื่อน ตัวรางข้างในมันออกมานะครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการยิงยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองด้านนี้ครับ ต่อไปนะครับ เราก็นำแผ่นบนนะครับ มาติดได้เลยครับ ทีนี้เราก็เลื่อนรางลิ้นชักของเราเนี่ยเข้าไปก่อน พอเลื่อนเข้าไปได้แบบนี้นะครับ เราก็นำตัวฝาบนนะครับ มาวางทับ หลังจากนั้นจัดตำแหน่งให้ดีครับผม แล้วก็กด แล้วก็เลื่อนรางลิ้นชักออกมาครับ ไปครับ เราก็ทำการยิงยึดสกรูเกลียวปล่อยที่รางได้เลยครับผม ตอนนี้เราก็ติดรางลิ้นชักของชั้นซ่อนตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ มาลองเลื่อนดูครับ นี่ครับผม ช่องซ่อนของของเราก็จะมีพื้นที่เยอะแบบนี้เลยครับผม แล้วก็เป็นรางเลื่อน เราก็เลื่อนปิดไป แบบนี้ครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ สำหรับชั้นบนนะครับ ส่วนชั้นล่างครับผม ตรงขอบด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ตัวนี้ผมทำลิ้นชักใส่ไปแล้วนะครับ สำหรับที่ผมได้แนะนำทุกท่านไปนะครับ ว่าจะทำลิ้นชักหรือจะปล่อยเป็นช่องโล่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกท่านต้องการเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนกรอบด้านข้างนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่ามันโล่งจนเกินไปครับ ผมก็เลยนำไม้โค้งนะครับ มาตัด สี่สิบห้า องศาเพื่อเข้ามุมครับ ให้ได้ประมาณแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่ดูโล่งจนเกินไปนะครับ จะช่วยซับ จะช่วยให้มันดูมีมิติ ข้างล่างกับข้างบนนะครับ จะช่วยให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆครับผม โอเคครับ ตอนนี้ชิ้นงานของเราก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมคิดว่าขอบของผมนะครับ มันดูแข็งไปนะครับ แล้วก็เป็นเหลี่ยมเป็นสันมากเกินไป ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บขอบลบมุมโดยการใช้เจ้า trimmer ตัวนี้นะครับ ใช้ร่วมกับดอกเก็บขอบลบมุมตัวนี้ครับผม กัดไปให้ทั่วชิ้นงานเลยครับผม โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเก็บขอบแล้วก็ขัดทาสีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขั้นตอนไหนที่ได้ข้ามไป แต่ถ้าทุกท่านดูตามคลิปนี้ก็จะได้เห็นขั้นตอนวิธีการทำที่สำคัญสำคัญนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมติดระบบล็อกแบบคีย์การ์ดนะครับ โดยใช้คีย์การ์ดตัวนี้นะครับ สแกน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าชิ้นงานที่เสร็จแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ส่วนหน้าโต๊ะตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกครับผมหน้าตู้ของเรานะครับ จะไม่สามารถเปิดออกได้เลยเห็นไหมครับ จะแน่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีชั้นโล่งหนึ่งชั้น แล้วก็ลิ้นชักนะครับผมหนึ่งชั้นตรงนี้นะครับ สามารถใส่สิ่งของได้ โอเค เดี๋ยวเรามาสแกนคีย์การ์ดเปิดกันเลยครับ ปึ๊บพอเราสแกนจะได้เสียงตืดๆตืดๆนะครับ ปึ๊บแล้วก็ดึงออกนี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นชั้นซ่อนของที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะซ่อนสิ่งของได้เยอะมากๆครับผม โดยการระบบล็อกคีย์การ์ดเนี่ยมันก็จะมี ตัวเมียกับตัวผู้ที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ ส่วนการติด ตัวระบบล็อกคีย์การ์ดเนี่ยเราสามารถพลิกแพลงติดตรงด้านบนตรงนี้ก็ได้ ติดด้านนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้สแกนตรงด้านบนนะครับ แต่ผมไปติดตรงด้านนี้มันก็เลยต้องสแกนด้านหลังตรงนี้ครับผม โอเค เวลาเราปิดก็ปิดเข้าไปเลยปึ๊บนี่ครับ ก็จะล็อกแน่นไม่สามารถดึงออกได้เลยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มาฝากทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำมาพาทุกท่านทำอีกติดตามชมกันได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ